สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำอาหารนะคะ เมนูวันนี้ก็จะเป็น ผัดปลาซิวอบแห้งนะคะ เป็นปลาซิวทะเลค่ะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับในการผัดว่าจะทำอย่างไรออกมาให้น่ารับประทานและก็อร่อยนะคะ ในการผัดปลาซิวนี้นะคะ ขนาดคนเกาหลียังผัดไม่อร่อยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกเทคนิคง่ายๆในการผัดว่าทำอย่างไรให้อร่อยนะคะ พร้อมแล้วไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับปลาซิวทะเลอบแห้งนี้เป็นปลาซิวที่ได้มาจาก ของขวัญบ้างนะคะ วันเทศกาลต่างๆเขาก็จะ ให้เป็นของขวัญผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะว่าปลาซิวอบแห้งนี่มันเป็น ปลาที่มีแคลเซียมสูงด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำอาหาร แม่ย่าเป็นคนทำอาหารอร่อยนะคะ เวลาแกเข้าครัวเราก็เข้ามาดูแล้วก็มาถามว่าต้องทำอย่างไรในการผัด เมื่อก่อนนี้แกจะไม่ปล่อยให้ทำเลยนะคะ เพราะว่าทำออกมาไม่อร่อย ก็ไม่ทานก็จะทิ้งไปนะคะ ทีนี้ก็เสียดายค่ะ แกก็เลยบอกเทคนิคเคล็ดลับดีๆให้ ก็เลยได้ทราบถึง วิธีการทำนะคะ ในการผัดปลาซิวนี้เราจะใส่น้ำมันลงไปเยอะๆนะคะ แล้วก็เอา ปลาซิวลงไปขยำ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ขยำเข้าไปจนกว่า น้ำมันจะเข้าไปในเนื้อปลา แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปด้วยนะคะ ในขณะที่เราขยำนี่ก็ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เมื่อน้ำมันเข้าไปในเนื้อปลามันจะนิ่มค่ะ ก็จะทำให้ปลาไม่แข็งก็จะอร่อยนะคะ ต่อไปเราก็ใส่น้ำตาลลงไป 3 ช้อน แล้วก็เติมรสด้วยซอสจิ้นคันจัง 1 ช้อนค่ะ หรือไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าปลาซิวนั้นเค็มอยู่แล้วนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ เราก็ผัดไปจนกว่าปลานั้นจะ เครื่องปรุงจะเข้าไปในเนื้อปลานะคะ แล้วค่อยชิม มันจะออกหวานเค็มนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาออกมาบรรจุใส่ภาชนะเก็บไว้เป็นอาหารเครื่องเคียงต่อไปค่ะ วิธีทำอาหารเกาหลีนั้นถึงแม้ว่าจะทำเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่ว่ามันมีเคล็ดลับอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นมันก็ไม่อร่อยค่ะ ขนาดคนเกาหลีแท้ๆยังทำไม่อร่อยเลยค่ะ พอดีแม่ย่าเป็นคนทำอาหารเก่ง แกทำเป็นหมดทุกอย่างนะคะ ก็ดีไปอีกอย่างที่อยู่กับแม่ย่าแกจะสอนให้หมดเลยนะคะ เรื่องอาหารนี่แกทำคล่องมากนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ได้นำเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ